จิตอาสาร่วมปรับปรุงภูมิทัศน์ปลูกต้นทองอุไรถนนแจ้งสนิท อบรมขับเคลื่อนระบบอาหารเพื่อสุขภาวะด้วยเกษตรอินทรีย์รุ่นที่ 1 วัดศรีประดู่ส่งต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางร่วมงานเทียนพรรษา U PARK โฉมใหม่ รวมร้านดังพร้อมชมวิวบน Sky Walk ต้อนรับแชมป์โลกมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลก 2022 ลูกหลานชาวอุบล ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
ผมขอดื่มให้คุณพัทยา top lady แห่งท็อปช้อปปิ้งของเรา
ขอบคุณค่ะบอส
ผมดีใจนะครับที่ได้ทำงานกับทุกคนโดยเฉพาะคุณแป๊ด
เวลาทำงานทำไมดูแต่โทรศัพท์มือถือทำนี้ได้ไงฮะออก
แป๊ดแม่อยากให้หนูมีคู่ การงานก็ดีหาเงินก็เก่ง มันติดอยู่ตรงที่ไม่มีคู่อ่ะ
เวลาพูดกันน่ะมองตาคู่สนทนาด้วยส่งความจริงใจไปให้เขารู้ ผมกำลังแสดงให้คุณเห็นไงควรทำยังไงผู้ชายถึงได้หลงรัก
ใครจะมีแฟนเด็กกว่าตั้งรอบนึง
มันสำคัญที่หัวใจมากกว่า
ใครปองร้ายเจ๊
อย่าทำให้หัวใจของผม เต้นแรงไปมากกว่านี้เลย
บางทีอะ มันอาจจะมีใครบางคน ที่ทนผู้หญิงร้ายๆอย่างฉันได้บ้างอะ
ดูทีวีกดเลข 31 ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอป วันดี
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2565 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ รายงานสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2565 ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด เพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคนอุบล จำนวนผู้ป่วยโควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานีผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ 2,061 ราย ผู้ป่วยยืนยัน PCR 42 ราย ผู้ป่วย ATK ที่รักษา 2,019 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 2,038 ราย ต่างจังหวัด 23 ราย ผู้ป่วยระลอกเดือนมกราคม 2565 ผู้ป่วยสะสม 253,423 ราย เสียชีวิต 270 ราย รายใหม่ 4 ราย รักษาหาย 238,092 ราย กำลังรักษา 15,061 ราย ผู้ป่วยปอดอักเสบ 287 ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ 28 รายค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ปลูกต้นทองอุไร ถนนแจ้งสนิทจากถนนดงอู่พึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ถึงพุทธสถานคลองราช 60 ปีพระใหญ่ อำเภอเขื่องใน เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
บริษัท ยก
นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมจิตอาสา 904 จิตอาสาชาวจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ปลูกต้นทองอุไรบริเวณเกาะร่องกลางถนนแจ้งสนิททั้งสองข้างทางจากแยกดงอู่พึ่งอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีถึงพุทธสถานคลองราช 60 ปีพระใหญ่เขื่องในอำเภอเขื่องในรวมระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตรรวม 12,000 ต้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครมีดำริให้จังหวัดอุบลราชธานีดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนแจ้งสนิทตั้งแต่แยกดงอู่พึ่งอำเภอเมืองอุบลราชธานีถึงพุทธสถานคลองราช 60 ปีพระใหญ่อำเภอเขื่องในขึ้นโดยปลูกต้นทองอุไรบริเวณเกาะร่องกลางถนนแจ้งสนิทไปตลอดเส้นทางเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีเนื่องในปีพ.ศ. 2565 เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 70 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษาและเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงเจริญพระชนมพรรษา 44 พรรษา ดังนั้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ จังหวัดอุบลราชธานีได้บูรณาการร่วมกับส่วนราชการจิตอาสา และประชาชนทุกหมู่เหล่ากำหนดจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติปรับปรุงภูมิทัศน์ปลูกต้นทองอุไรถนนแจ้งสนิทบริเวณเกาะร่องกลางถนนแจ้งสนิทจากแยกดงอู่พึ่งอำเภอเมืองอุบลราชธานีถึงพุทธสถานคลองราช 60 ปี พระใหญ่อำเภอเขื่องในขึ้น โครงการดังกล่าวนอกจากกำหนดจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ยังเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของถนนแจ้งสนิทบริเวณเกาะร่องกลางถนนแจ้งสนิทจากแยกดงอู่พึ่งอำเภอเมืองอุบลราชธานีถึงพุทธสถานคลองราช 60 ปีพระใหญ่เขื่องในให้มีทัศนียภาพที่สวยงามด้วย มูลนิธิสื่อสร้างสุขและภาคีเครือข่ายโครงการกินสบายใจค่ะได้จัดอบรมการพัฒนาศักยภาพแกนนำเกษตรกรกินสบายใจขับเคลื่อนระบบอาหารเพื่อสุขภาวะด้วยเกษตรอินทรีย์รุ่นที่ 1ที่ห้องประชุมยางนาภิรมย์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีมูลนิธิสื่อสร้างสุขและภาคีเครือข่ายโครงการกินสบายใจจัดอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำเกษตรกรกินสบายใจขับเคลื่อนระบบอาหารเพื่อสุขภาวะด้วยเกษตรอินทรีย์รุ่นที่ 1 ที่จะขับเคลื่อนระบบอาหารที่ยั่งยืนหรือระบบอาหารเพื่อสุขภาวะโดยมีเครื่องมือคือการทำเกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืนจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย 2 ส่วนได้แก่กิจกรรมในช่วงเช้ากินสบายใจ Organic Food Talk จะนำพาให้ทุกท่านเข้าใจในหลักการแนวคิดการขับเคลื่อนระบบอาหารเพื่อสุขภาวะพร้อมได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวคิดและทิศทางในอนาคตกับแกนนำกลุ่มทุกกลุ่มซึ่งเราเชื่อว่าทุกกลุ่มล้วนมีประสบการณ์และเรื่องเล่าที่น่าสนใจส่วนช่วงบ่ายจะมีกิจกรรมช้อปปิ้งคาเฟ่ฐานเรียนรู้ระบบอาหารเพื่อสุขภาวะความรู้เพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้แลกเปลี่ยนความรู้กับสมาชิกตั้งแต่ห่วงโซ่การผลิตที่ทำให้เกษตรกรเรียนรู้ระบบนิเวศเพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระบบรับรองมาตรฐาน PGS กินสบายใจที่พร้อมตอบทุกข้อสงสัยในเรื่องมาตรฐานการตลาดกินสบายใจที่เห็นการประกอบการในหลายระดับและชุมชนอาหารเพื่อสุขภาวะ โรงเรียนกินสบายใจและองค์กรอาหารปลอดภัยด้วยเกษตรอินทรีย์เพื่อให้ผู้ปลูกกับผู้กินได้รู้จักกันมากขึ้นตลอดจนฐานเรียนรู้ของการสื่อสารที่จะทำให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการสื่อสารมากขึ้นซึ่งทั้งหมดเป็นแค่ประตูที่เปิดสู่การทำกิจกรรมของโครงการที่จะร่วมกับสมาชิกตลอดทั้งปี
สภาพแวดล้อมวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี รอง
ชาวชุมชนวัดศรีประดู่เตรียมพร้อมแกะสลักต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ ปีนี้ส่งต้นเทียนติดพิมพ์ขนาดกลางค่ะ เข้าร่วมในงานประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2565 ค่ะ บรรยากาศที่ศูนย์การเรียนรู้เทียนพรรษาศรีประดู่ถนนพโลลังฤทธิ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ช่างทำเทียนพรรษาเริ่มลงมือแกะสลักต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ เพื่อเข้าร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2565 ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 กรกฎาคม 2565 โดยในปีนี้ได้จัดขึ้นภายใต้ชื่องาน 121 ปีทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษาพร้อมกันนี้ทางชุมชนยังเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในการแกะเทียนเพื่อติดบนต้นเทียนอีกด้วย นายสมคิดสอนอาจช่างทำต้นเทียนพรรษาวัดศรีประดู่ได้กล่าวว่าทางชุมชนวัดศรีประดู่ได้ร่วมกับวัดศรีประดู่ทำต้นเทียนพรรษาเข้าร่วมงานประเพณีแห่เทียนมาโดยตลอดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 เป็นต้นมา ในทุกๆปีจะส่งต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่จนได้รับรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศเป็นประจำทุกปีและเนื่องจาก 2 ปีที่ผ่านมาปัญหาโควิด -19 ระบาดทางชุมชนเลยได้มีการงดทำต้นเทียนแต่ยังร่วมกิจกรรมกับทางจังหวัดเพื่อสืบสานงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา และในปีนี้เนื่องจากปัญหาอุปสรรคในการทำต้นเทียนเนื่องจากราคาขี้ผึ้งเพิ่มขึ้นแต่ทางชุมชนไม่ท้อยังคงเข้าร่วมประเพณีของจังหวัดอุบลราชธานีโดยการทำต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางในนามของศูนย์การเรียนรู้เทียนพรรษาศรีประดู่ร่วมกับทางวัดชุมชนและหน่วยงานภาครัฐที่ช่วยการสนับสนุนเพื่อสืบสานงานประเพณีให้คงอยู่ประกอบกับศูนย์การเรียนรู้มุ่งหวังที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของเทียนพรรษาให้แก่ลูกหลานสืบไป นายสมคิดยังได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่สนใจในเรื่องของเทียนพรรษาแต่ละคุ้มวัดซึ่งขณะนี้กำลังเร่งมือแกะเทียนใครที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมและร่วมแกะเทียนได้ทุกวันที่ศูนย์การเรียนรู้เทียนพรรษาศรีประดู่ถนนพระโรรังฤทธิ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ชาวชุมชน วัดศรีประดู่ของเรานะครับ เราทำเทียนนี้เพื่อเข้าร่วมงานประเพณีนี้มาตลอดครับเริ่มตั้งแต่ปี 2511 เป็นต้นมานะครับก็และเป็นเวลานานนะครับอันนี้มากนะครับเราก็ทำเทียน ทุกๆปีครับ ขนาดใหญ่ครับต่อมาจึงได้รับรางวัลชนะเลิศ และก็รองชนะเลิศเป็นประจำทุกปีครับแต่เนื่องจากว่าปัญหาโควิดเราก็เลยงดส่งงดทำอยู่2 ปีนะครับแต่ว่าเราก็ร่วมกิจกรรมกับทางจังหวัดอยู่นะครับมีกิจกรรมต่างๆเราก็ร่วมมือกันนะครับเพราะว่าสืบสานงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของเราสำหรับในปีนี้นะครับอันนี้ เนื่องจากว่า เรา มันมีปัญหานะครับเรื่องนี้ครับการทำเทียนครับมากเลยครับเพราะว่า หลายๆสิ่งหลายอย่างครับแต่ว่าชุมชนของเราครับก็ไม่ท้อถอยครับก็ยังทำงานเข้าร่วมงานประเพณีของจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับโดยทำต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางนะครับ ทำในนามของ ศูนย์การเรียนเทียนพรรษาศรีประดู่ร่วมกับทางวัดและก็ชุมชนนะครับและก็หน่วยงานภาครัฐนะครับ ช่วยกันสนับสนุนเพื่อสืบสานงานประเพณีให้ คงอยู่ครับและเนื่องจากว่าที่นี่ครับเป็นศูนย์การเรียนด้วยนะครับเราก็มุ่งประเด็นที่ว่า ถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของ เทียนเข้าพรรษาให้แก่ ลูกหลาน เยาวชนนะครับหรือว่าแขกบ้านแขกเมืองครับให้เยี่ยมชมได้ตลอดนะครับเวลานะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะ หน้าเทียนอย่างเดียวหน้า ปกติครับเราก็สามารถที่จะ ให้เปิดโอกาสให้ท่านเข้าชมได้ถ้าจะพูดถึงงบประมาณครับ มันยังน้อยอยู่ครับเพราะว่าแต่ละต้นนี้ครับลงทุนมากนะครับนะ โดยเฉพาะปีนี้ครับนะครับวัสดุต่างๆก็ขึ้นแบบว่าแบบเท่าตัวเลยนะครับอันนี้จะขึ้นหมดทุกอย่างครับอันนี้ไปกราบนมัสการหลวงพ่อแล้วว่าทำเป็นไงปีนี้ทำแล้วโอ้ไม่รู้ใครจะมาช่วยเราครับ เพราะงบขนาดนี้ไม่สามารถที่จะทำได้ท่านบอกนี่ครับ ก็เลยว่าตกลงก็ ทำเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ครับให้แก่ลูกหลานเยาวชนนะครับ ในฐานะที่ว่าผมก็เป็น ครูภูมิปัญญาไทย
ตลาดยูพาร์ค ตลาดค้าปลีกค้าส่งเสื้อผ้าแฟชั่นของชาวอุบลราชธานี ได้ปรับปรุงโฉมใหม่ รวมร้านรสแซ่บร้านดังม่วนซื่นกินแซ่บพร้อมชมวิวมุมสูงบนสกายวอล์ก ตลาดยูพาร์ค ยูพาร์คม่วนซื่นกินแซบเริ่มเปิดให้บริการแล้ว เป็นจุดเช็คอินแหล่งพักผ่อนหย่อนใจอีกหนึ่งแห่งในยามค่ำคืน ให้ลูกค้าและนักท่องเที่ยวได้ชมชิมช็อปบนถนนคนเดิน พร้อมเพลิดเพลินไปกับดนตรีสดทุกวัน และนอกจากนี้ยังสามารถเดินถ่ายภาพพร้อมชมวิวมุมสูงบนสกายวอล์กที่มีความยาวกว่า 100 เมตร นายณัฐวุฒิ ธันนิพัฒน์ กรรมการบริหารตลาดยูพาร์คได้เล่าว่า ยูพาร์คเป็นตลาดค้าปลีกค้าส่งของชาวอุบลราชธานีอยู่แล้ว และถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของจังหวัดอุบลราชธานี และเมืองอุบลราชธานีได้ขยายออกมามากขึ้น จึงเล็งเห็นว่ายูพาร์คน่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของการกินการดื่ม หรือท่องเที่ยวใหม่ของชาวอุบลราชธานีได้ ในด้านสไตล์ของตลาดยูพาร์คนั้น จะเน้นความเป็นธรรมชาติ และส่วนมากจะตกแต่งด้วยต้นไม้ใหญ่ เพื่อให้ลูกค้าที่เข้ามาได้ดื่มด่ำไปกับธรรมชาติ เสมือนว่าเป็นการพักผ่อน และได้รวมร้านอาหารมากกว่า 100 ร้านค้า แถมด้านบน Sky Walk ยังเดินรอบๆได้ทุกจุด เดินถ่ายรูปช้อปปิ้ง ทานอาหารรสแซ่บ เช่นส้มตำ ทะเลเผา ผัดไทย ลูกชิ้น โคขุนย่าง พร้อมเครื่องดื่มและอื่นๆ เสื้อผ้าและของขายอีกมากมาย นายณัฐวุฒิยังได้ขอบคุณผู้ประกอบการที่ได้ไว้วางใจ และร่วมสร้างแลนด์มาร์คใหม่สำหรับคนอุบลราชธานี และเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสัมผัสกับบรรยากาศตลาดกลางคืนที่ยูพาร์คอีกด้วย สำหรับพิกัดยูพาร์คอุบลตั้งอยู่ถนนชยางกูล อยู่ใกล้ๆกับแยกวนารม เปิดตลาดทุกวันตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา
ก็แนวทางในการเปิดตลาดยูพาร์คในครั้งนี้นะครับ ก็ด้วยที่ว่าเราเป็นตลาดค้าส่งอยู่แล้วเนี่ย และ location ของเราเนี่ยตรงนี้ผมก็มองว่าเราเป็น location ที่ เป็นเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางใหม่ของจังหวัดอุบลนะครับ ด้วยความที่เมืองอุบลเนี่ย เราโตขยายออกมามากขึ้น ก็จากตอนแรกที่มันอยู่ในเมืองอะเนาะเส้นชยางกูล ตรงนี้มันก็เป็นเส้นชยางกูลไปปลายที่ทางไปอำนาจเจริญ ก็เราเห็นว่า ถ้าตีรัศมีออกไปเนี่ยสัก 4-5 กิโลเมตรเนี่ยหมู่บ้านแถวบริเวณนี้เยอะมาก น้อยกว่านั้นด้วยซ้ำอาจจะ 2 กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมองว่า ตัวเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์ตรงที่ว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางในเรื่องของการกินดื่มท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ ก็เลยเราเลยมีแนวคิดที่ว่าเราเปิดตรงนี้ให้มันจบ เพราะตอนนี้เราเองก็มีในส่วนของค้าส่งค้าปลีกอยู่แล้วด้วยซ้ำไปครับผม อย่างที่เห็นครับเราเก็บต้นไม้ใหญ่ๆไว้หลายต้น เราเอาต้นไม้เข้ามาปลูกเองด้วย เพื่อให้แนวความคิดที่ว่าเป็นการดื่มการกินข้าวเนี่ย ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีร้านอาหารนี่ มีมากกว่า100 ล้านร้อยล้านค้าเลย แล้วก็จะยังมีแบกดินเปิดตัวอยู่ตรงข้างหน้าด้วย ครับผมก็ตรงนี้เราก็วางล็อกไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย ก็คือเรียกได้ว่ามาเดินเนี่ยมาช็อปมาดื่มมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็จบเลยครับที่เดียวครับผมก็ อย่างแรกเลยขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ประกอบการทุกคนที่ให้โอกาสและไว้วางใจทางยูพาร์คนะครับได้มีโอกาสทำตรงนี้แล้วเป็นแลนด์มาร์คจุดใหม่สำหรับคนอุบลนะครับ ก็ยังไงฝากชาวอุบลแล้วก็คน พื้นที่ใกล้เคียงได้ลองเข้ามาสัมผัส ลองเข้ามา ประสบการณ์ใหม่ๆดูนะครับ กับทางยูพาร์คนะครับผมขอบคุณมากครับ
ชาวอุบลราชธานีร่วมแสดงความยินดีกับเยาวชนคนเก่งลูกหลานชาวอุบลราชธานี น้องอ้ำ นางสาวธนิษฐา เพลินจิตแชมป์โลกในศึกมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลก 2022 รุ่น 51 กิโลกรัมหญิง ในการแข่งขัน IFMA World Championship 2022 ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 2 ตลาดสดเทศบาล 3 ตลาดใหญ่ นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี และสมาชิกสภาเทศบาลนครอุบลราชธานี ร่วมแสดงความยินดีกับเยาวชนคนเก่ง ลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานี น้องอ้ำ นางสาวธนิษฐาเพลินจิต ศิษย์เก่าโรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล ปี 2564 ชิงแชมป์โลกในศึกมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลก 2022 รุ่น 51 กิโลกรัมหญิง ในการแข่งขัน IFMA World Championship 2022 เมื่อวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายน 2565 ณ สังเวียนอาบูดาบี National Exhibition Center กรุงอาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งน้องอ้ำธนิษฐาเพลินจิต กำไลเพชร เพชรพัชระอะคาเดมี่ ชนะคะแนน นูอามิชาบินตี อาชลิวลีชาน มาเลเซียด้วยคะแนน 29-28 ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น มีคณะครูและรุ่นน้องนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลบูรพา มาร่วมต้อนรับและแสดงความยินดีกับน้องอ้ำ นางสาวธนิษฐาเพลินจิต พร้อมกันนี้ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีและทางสมาคมกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีได้มอบเงินทุนสนับสนุนเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องอ้ำ น้องอ้ำนางสาวธนิษฐาเพลินจิตกำไลเพชร พอเพลินจิต อายุ 18 ปี บิดาชื่อนายบรรพตเพลินจิต อาชีพ หัวหน้าค่ายมวย มารดาชื่อนางสาวสุภัทรา ทัศศรี อาชีพแม่บ้าน จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาพละศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ผลงานที่ผ่านมาของน้องคือได้รับรางวัลแชมเปี้ยนสมาพันธ์มวยไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือรุ่น 48 กิโลกรัม รางวัลแชมป์มวยไทยรุ่น 49 กิโลกรัม ของชมรมมวยไทยอาชีพจังหวัดอุบลราชธานี รางวัลนักชกดีเด่น ถ้วยนักชกดุเดือด รางวัลเหรียญเงิน รองแชมป์ประเทศไทย มวยแชมป์ไทยสมัครเล่นรุ่น 45 กิโลกรัม สมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร รับการคัดเลือกจากการกีฬาแห่งประเทศไทย และสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เข้าเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเป็นตัวแทนนักกีฬา เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ณ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เป็นพิธีกรภาษาจีนมัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล ในการประกวดสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปี 2563 จนได้รับรางวัลเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา 2554 2559 2563 ได้รับโล่รางวัลพระราชทาน และล่าสุดได้รับรางวัลเหรียญทอง แชมป์โลกการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลก 2022 รุ่น 51 กิโลกรัมหญิง ณ สังเวียนอาบูดาบี National Exhibition Center กรุงอาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ค่ะตอนไปแข่งนะคะก็แบบ ได้รับโอกาสจาก ท่าน บุญส่ง นวลย่องเป็นท่านนาวาอากาศเอกค่ะ ท่านได้ให้โอกาสหนูได้ไปแข่ง แมตช์ชิงแชมป์โลก แล้วหนูก็แบบว่า พยายามตั้งใจซ้อมพัฒนาตัวเองอะค่ะ ให้แบบเราได้พีคที่สุดอะค่ะ แล้วก็ พอได้เดินทางไปใช่ไหมคะ ก็ ยังปรับสภาพอากาศไม่เหมือนบ้านเราอะค่ะ เดินทางไปที่ต่างประเทศ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปต่างประเทศด้วยค่ะ ก็แบบตื่นเต้น แล้วก็แบบ กดดันค่ะ แต่ว่าพอได้ไปแข่งแล้วก็แบบ แข่ง3ไฟต์ค่ะ ไฟต์แรกก็แบบ น็อกเขาค่ะ ของน็อกประเทศโคลิมเบียค่ะ ไฟต์ที่2ก็ชนะคะแนนประเทศฟินแลนด์ค่ะ แล้วก็ไฟต์ที่3ต่อยกับมาเลเซีย ก็แบบว่ายกแรกแพ้เขาค่ะ ยกที่2กลับมาเสมอ แล้วก็เบียดชนะยกที่3ค่ะ ก็เลย อยากฝากให้ คนที่แบบกำลังท้อหรือว่า กำลังหมดกำลังใจอะไรก็ขอให้ สู้ต่อไปนะคะ แบบถ้าเราไม่สู้เราก็ไม่รู้วันชนะค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะของพี่น้องจังหวัดอุบลนะคะที่น้องนะคะได้สร้างชื่อเสียงนะคะให้กับโรงเรียนให้กับจังหวัดแล้วก็ให้กับประเทศนะคะทางเทศบาลนครนะคะก็ขอเป็นอีกส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนะคะความสามารถของน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬานะคะหรือเรื่องทักษะ ต่างๆนะคะอย่างน้องธนิษฐานะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีที่สร้างแรงบันดาลใจนะคะน่าจะเป็น สร้างให้กับหลายๆคนนะคะที่กำลัง สับสนหรือกำลังลังเลอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนค่ะแล้วลองดูนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายกรศิริมิ่งชัยผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล ขอนำเสนอว่า นำเรียนว่าโรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลนั้นจัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง ปวช นะครับในการจัดการศึกษานั้นเราจะมีหลักสูตรแกนกลางที่เราใช้ในการเรียนการสอนเป็นหลัก และเราจะมีหลักสูตรเพิ่มเติมนะครับในการสอนเด็กซึ่งเราจัดการเรียนการสอนตามความต้องการของ ผู้ปกครองของผู้เรียนเป็นหลักในการจัดการศึกษาเพราะฉะนั้นเราจึงมีวิชาเพิ่มเติมประมาณ60กว่ารายวิชา และน้องอ้ำนะครับที่มีผลงานโดดเด่นในเรื่องมวยไทยเราก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งในวิชาเพิ่มเติมที่น้องอ้ำเขาได้เรียนหลักสูตรนี้ซึ่งหลักสูตรนี้ตามปกติแล้วที่โรงเรียนทั่วไปนี่เวลามีหลักสูตรเพิ่มเติมนี่เขาจะจัดเด็กเข้าสอนเข้าเรียนนี่เยอะ30 20 คนหรือ10 คนอย่างน้อยตามความสนใจ แต่ที่นี่เด็กที่มีความสนใจเพียง2คนหรือ1คนเราก็จัดสอนให้เขาเพราะเราจัดตามหลักสูตรที่บอกว่า ตามใจผู้เรียนนะครับโดยที่เป็นออกมาจากหลักสูตรแกนกลาง แล้วผลสำเร็จในการจัดแบบนี้เด็กเขามีความชอบเด็กเขามีความชอบเขาก็จะเชื่อคุณครูนะครับไม่ใช่ว่าเขาเด่นแต่เรื่องกีฬาอย่างเดียว น้องอ้ำนั้นเขาจะเด่นเรื่องการเรียนด้วยเขาสนใจการเรียนด้วยมีสมาธิเพราะกีฬาคือตัวสร้างวินัยให้กับเขา เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นตัวแทนนำเสนอโครงงาน ของโรงเรียนแล้วก็เป็นวิธีกรภาษาจีนอีก คนหนึ่ง เป็นคนที่ทำให้โรงเรียนมีผลงานดีเด่นในเรื่องของโรงเรียนพระราชทานนี่คือเด็กคนนี้ เขาตั้งใจ แล้วความมุ่งมั่นเขาบอกว่าเขาเห็นคุณครูที่สอนเขาด้วยความให้ความรักความเมตตาต่อเขาเขาบอกว่าเขาอยากเป็นครู เขาจึงจบม.6 แล้วเขาจึงขอเรียนที่ราชภัฏโดยใช้ portfolio เข้าไปสมัครเรียนต่อในวิชาเอกพละศึกษาตามที่ความถนัดของเขานะครับแต่ตอนนี้เขาติดทีมสโมสรของทหารอากาศ มา2 ปีแล้วนะครับสร้างเหรียญให้กับกองทัพอากาศมาสองสมัยแล้วปีนี้ประสบความสำเร็จเขาได้แชมป์โลก ทีนี้ทางกองทัพอากาศนั้นก็เสนอรายชื่อเขาเข้าไปเพื่อที่จะบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการ เป็นทหารก็อีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของกับน้องสำหรับผมเองในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่นี่ ดูความเจริญเติบโตเข้ามาตั้งแต่เด็กก็บอกว่าเอาอาชีพไปก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยเรียนเพราะการเรียนนั้นเราสามารถเรียนเสาร์อาทิตย์เรียนหลักสูตร คล้ายๆว่าหลักสูตรที่เป็นไม่ใช่หลักสูตรเรียนประจำปกติเป็นนอกปกติที่เราเรียนเสาร์อาทิตย์หรือออนไลน์หรืออะไรมันเปิดไว้หลายมหาลัย ในตอนนั้นค่อยเรียนค่อยศึกษาต่อแล้วก็จะไปขยับไปพร้อมกับตำแหน่งหน้าที่ด้วย
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 30,050 บาท ขายออก 30,150 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 29,516 บาท 52 สตางค์ ขายออก 30,650 บาท ขอบคุณ www.glowtrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 33 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 43 บาท 44 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 44 บาท 28 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 44 บาท 55 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 26 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5 นาฬิกา 26 นาที คุณผู้ชมคะทางช่องวัน 31 ค่ะ มีละครรักโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่ มาให้ได้ติดตามกันนะคะ กับละครรักสุดท้ายของยายจอมเวียง ในวันอังคารที่ 14 มิถุนายนนี้ ช่องวัน 31 ชวนคุณมาอารมณ์ดีค่ะ ไปกับละครรักโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่ ของเจ้าแม่ละครสายกินเด็ก บีน้ำทิพย์กับพระเอกหนุ่มหน้าใสเหน่งสรัน ในรักสุดท้ายใหญ่จอมเวียง เรื่องราวรักวุ่นๆของแป๊ดบีน้ำทิพย์สาวมั่นจอมเหวี่ยงที่อุทิศทุกวินาทีของชีวิตให้กับงานแบบเต็มร้อย จนไม่มีเวลาให้คิดเรื่องรักกับใคร เพราะปมแผลใจจากในอดีต แต่แล้วก็มีแทนเหน่งสรัน หนุ่มรุ่นน้องหน้าใสสไตล์โอปป้าเกาหลี อาสามาดูแลหัวใจ แต่จะทำให้เธอหวั่นไหวถึงขั้นยอมให้หนุ่มรุ่นน้องแสนดีขี้อ้อนคนนี้ข้ามกำแพงหัวใจของเธอได้หรือไม่ คงต้องไปลุ้นเอาใจช่วยค่ะ กับรักสุดท้ายใหญ่จอมเวียง ทุกวันจันทร์ถึงวันอังคาร เวลา 20:20 น.ค่ะ เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ 14 มิถุนายนนี้นะคะ ทางช่องวัน 31 ค่ะ ดูทีวีกดเลข 31 ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวันดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีและเพจข่าวอุบล VR Cable TV ค่ะ รวมไปถึงช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ
ปฏิบัติการ 66 แบรนด์ดังดีลปังทะลุโลก
กัปตัน แบรนด์แท้ถูกสุดใน Shopee ว้าวแจกโค้ดลดแรง ส่งฟรี 6 โค้ด
29 พฤษภาคม ถึง 6 มิถุนายนนี้ ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อป